ท่านเท่าพิภพครับตามด้วยท่านจักรพันธ์พรนิมิตนะครับเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต กรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสาน bangkok ใหญ่ พรรคก้าวไกลครับ ก็ ผมขออภิปรายรายงานของทางคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับที่ได้ทำมาเกี่ยวกับสคก็ต้องขอบคุณท่านสุกโนมัทา ประธานคณะกรรมาธิการด้วยครับที่ทำเรื่องนี้มาซึ่งเพื่อนสสกทมพรรคก้าวไกลผมได้อภิปรายไปหลายเรื่องนะครับเป็นตามระดับเป็นซีรีส์นะครับสามารถติดตามได้ในภายหลังนะครับว่า ทั้งหน้าที่ทั้งอะไรต่างๆมานะครับ ซึ่ง อย่างที่ทุกท่านทราบครับว่ากรุงเทพมันมีปัญหามากมายนะครับผมคิดว่าการแก้ปัญหากรุงเทพเนี่ย มันต้องแก้เรื่องการบริหารจัดการเสียก่อนนะครับผมแบ่งออกเป็นสองประเด็นสั้นๆนะครับก็คือประเด็นแรกเนี่ย ถ้าเปรียบกรุงเทพเหมือนบ้านหลังหนึ่งครับท่านประธาน เราเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ แต่เราแทบจะไม่ทราบเลยครับว่าในบ้านนี้ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย สายไฟก็ไม่ใช่ท่อน้ำก็ไม่ใช่นะครับ พอจะซ่อมแซมบ้านของเราเองเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยก็ต้องไปหาเจ้าของที่แท้จริงก่อนว่าเอ้ยอันนี้ซ่อมได้ไหมอันนี้ย้ายได้ไหมอันนั้นฉันทำเลยได้ไหมหรือว่าต้องขอคุณก่อน สุดท้ายครับบ้านหลังนี้มันจะสมบูรณ์ได้ยังไงครับก็เปรียบเสมือนว่ากรุงเทพเนี่ยอย่างเช่น ทราบไหมครับว่าท่านประธาน ว่าในกรุงเทพเนี่ยถนนที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยของกทมเพียวๆเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยมีแค่หนึ่งสะพานเท่านั้นเองนอกนั้นเป็นของกรมทางหลวงชนบท กรุงเทพมหานครเนี่ยจะทำอะไรกับอะไรไม่ได้เลย หรือว่าอย่างที่ผมอภิปรายไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ย จะย้ายป้ายรถเมล์จะเปลี่ยนสายรถเมล์ก็ต้องไปหาบขสซึ่งผู้ว่าเองก็สั่งไม่ได้ แล้วอย่างนี้กรุงเทพมันจะสมบูรณ์ได้ไง นี่คือ ปม เม็ดปมปมแรกครับที่เราต้องคลายก็คือการถ่ายโอนอำนาจ การจัดการบริหารสิ่งเหล่านี้ให้มาอยู่ในมือของกทม แล้วอย่างที่สองครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกพรรคผมและทางกรรมาธิการได้เล็งเห็นถึงคือการกระจายอำนาจการกระจายอำนาจเนี่ยหลักใหญ่มันก็คือต้องกระจายไปให้ลึกที่สุดลึกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับในประเทศไทยก็มีการกระจายอำนาจตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ ตั้งแต่รัฐธรรมนูญนั้นมานะครับทั้งในกทมก็มีแผนนะครับในปี สองห้าสี่สาม นะครับในการที่ จะหรือหรือมีช่วงหนึ่งเคยคุยกันเรื่องมีนายกนครเลยด้วยซ้ำ ซึ่งการกระจายอำนาจที่ว่าลึกเนี่ย ในกรุงเทพ เราเลือกตั้งผู้ว่าเป็นจังหวัดแรกแต่ตอนนี้เรากลับล้าหลังเหลือเกินครับท่านประธานล้าหลังยังไงครับที่อื่นมีนายกอบจโอเคในกรุงเทพเรามีผู้ว่ากทม ต่างจังหวัดมีสจเรามีสกครับ นายกอบต ของที่ต่างจังหวัดกรุงเทพไม่มีนะครับถ้าเปรียบนายกอบตระดับตำบลเนี่ยก็น่าจะเป็นเขตใช่ไหมครับ น่าจะเป็นอำเภอนะครับซึ่งเราก็ไม่มี ที่มาจากการเลือกตั้งเลย สอบตที่ต่างจังหวัดมีสขเนี่ยก็อาจจะแทนสอบตได้นะครับ ตรงนี้แหละครับ การกระจายอำนาจเนี่ยหรือการเลือกตั้งโดยประชาชนเนี่ยมันทำให้ผู้ที่มีอำนาจหรือได้รับเลือกเนี่ยเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบหรือว่า accountability กับประชาชน หลายท่านได้อภิปรายบอกว่าเอ้ยไม่ต้องหรอกผอ.เขตเขาดูได้ก็เนี่ยความเป็นจริงอะครับว่าผอ.เขตสองปีเขาก็ไปแล้วครับถ้าใครทำงานกับพรรคฝ่ายค้าดีๆหรือไปแตะงานใหญ่ๆอย่างรถไฟฟ้าสายสีทองที่ผมทำเนี่ย ผมเจอผอ.เขตมาสามคนแล้วครับท่านประธาน โดนย้ายโดนนู่นโดนนี่กันตลอดนะครับถามว่าสุดท้ายมันจะทำงานรับใช้ประชาชนได้จริงหรอ อย่างที่ท่านสมาชิก ท่านกสิเดชชุติมันนะครับได้พูดถึงสภานครหรือนายกนครไปนะครับแล้วก็ท่านประเดิมชัยบุญช่วยเหลือและท่านณัฐชาที่บอกว่าให้เลือกตั้งผอ.เขต ผมก็รู้สึกว่าเป็นข้อเสนอที่ดีที่รัฐสภาแห่งนี้ควรจะบันทึกไว้และพี่น้องประชาชนควรได้ตรึกตรอง ถึง ความสำคัญของการกระจายอำนาจครั้งนี้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงทั้งทีนะครับท่านประธานเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงให้มันไปดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ผมคิดว่าถ้าเรามีสภานครเอาเป็นว่าคิดง่ายๆว่ามีหนึ่ง ในกรุงเทพมหานครมีสิบนครย่อยแล้วกันครับก็คือกระจาย grouping หรือจัดกลุ่มไปตามความเหมือนลักษณะภูมิศาสตร์ต่างๆอย่างเช่นในเมืองหรือเมืองเก่าก็เป็นหนึ่งนครหรือว่าต่างจังหวัดที่เป็นชาน แถวชานเมืองกทมเนี่ยก็เป็นหนึ่งนครนะครับ เราก็จะได้ประมาณห้าเขตที่เป็นหนึ่งนครนะครับแล้วก็เลือกตั้งขึ้นมามีผู้บริหารนครนะครับที่จะมาดูแลในภาพรวมของนครแห่งนี้นะครับเป็นนครย่อยในกรุงเทพมหานคร และในระดับเขตลงมาเราก็จะมีการเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งผอ.เขตอันนี้ก็มีเป็นเรื่องถกเถียงกันได้เพราะว่าเข้าใจ ว่าข้าราชการกทมหลายคนหรือในกระทรวงก็ค่อนข้างต่อต้านในเรื่องนี้ผมว่าในสภาแห่งนี้เราหาจุดตรงกลางกันได้นะครับ ดังนั้นสขถ้าจะมีอำนาจหรือให้จะให้มีอยู่ต่อไปเนี่ยก็ต้องมาพูดถึงเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่กันให้ชัดเจน ไม่ใช่เป็นแค่ที่ปรึกษาแต่ได้รับการรับเลือกมาจากประชาชนแล้วมีอำนาจเต็มที่ที่ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประชาชน ถ้าสขที่เลือกมานะครับผมแนะนำให้เลือกตั้งโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องผ่านการเลือกตั้ง จากประธาน ชุมชน และสขนั้นก็จะทำหน้าที่ในสภานครที่จะไปรวมกับสขคนอื่นอีกห้าเขตสมมุติว่าในเขตหนึ่งมีห้าคนถ้าไปรวมอีกห้าเขตก็เป็นที่ห้าก็มีอำนาจในการออก นครบัญญัตินะครับที่บังคับใช้ในเขต เล็กๆลงไปอีกนี่คือการกระจายอำนาจและการดึงจุดเด่นและการแก้ปัญหาที่ตรงจุด ท่านประธานครับผมก็อยากฝากไปยังท่านกรรมาธิการทุกท่านนะครับว่าก็ต้องขอขอบคุณที่ทำเรื่องนี้มาก็อยากจะ ฝากข้อเสนอที่ผมได้อภิปรายไปเบื้องต้นแล้วและข้อเสนอของพรรคก้าวไกลที่อภิปรายไปก่อนหน้านี้แล้วให้ทางกรรมาธิการได้พิจารณาเพิ่มเติมนะครับผมเห็นด้วยในหลักการว่าต้องมีสขแต่ในรายละเอียดผมก็อยากเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับขอบคุณมากครับ